จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำห่อหมกค่ะทำห่อหมกง่ายๆกันค่ะ ใครว่าห่อหมกจะยุ่งยากวุ่นวายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำตามการเลยค่ะ รับรองค่ะ จะง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ ปลาที่การใช้ทำห่อหมกนะคะ วันนี้เป็นปลาสากค่ะ ปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้นะ เดินตลาดแล้วเจอค่ะ เขาแร่ให้เรียบร้อยแล้ว คือขูดอะไรอะขูดเอาแต่เนื้อให้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ นี่ปริมาณที่การใช้นะคะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้เป็นปลาช่อนก็ได้ถ้าการอยู่บ้านเองอะอยู่บ้านนอกเลยนะ การจะได้กินบ่อยมากเลยแม่การจะชอบทำมากเลยห่อหมกปลาช่อนค่ะ แล้วการชอบตรงไหนรู้ไหม <laughs> นึกถึงแล้วก็ขำอบอุ่นหัวใจนึกถึงแม่การนะเรื่องของเรื่องอะแม่การนะเขาชอบกินห่อหมก แล้วก็ที่บ้านการอะ เวลาหน้าน้ำหน้าฝนอย่างเงี้ยก็จะดักปลาช่อนได้ นี่แหละที่มาค่ะเลยวันนี้การก็นึกถึงเนาะอยากจะกินลูกสาวการนะชอบกิน ห่อหมก นี่เลยค่ะ วันนี้เลยได้ปลาสากมาแบบเป็นขูด อย่างนี้ก็สะดวกดีนะกันว่าค่ะ ก็เดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสำรวจหาก้างอีกทีหนึ่งตรวจเพื่อความเรียบร้อยนะคะ ค่อยเก็บก้างออกอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วมีเป็นพริกแกงค่ะ การจะใช้พริกแกงแดงค่ะ ประมาณ1ขีดนะคะการจะตำกระชายเพิ่มเข้าไปนะคะ กระชายที่การใช้วันนี้นะคะ ประมาณ2ช้อนการหั่นเป็นท่อนๆนะตวงเป็นช้อนก็ได้ประมาณ2ช้อนนะคะ แบบไม่พูนะคะ เดี๋ยวการจะเอาไปตำพริกแกงกับกระชายรวมกันนะคะแล้วก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ ถ้าเพื่อนมีผิวมะกรูดอะมะกรูดเป็นลูกๆอะเฉือนๆเอาแต่ผิวอะสัก1ลูกอะค่ะ แล้วก็มาตำปนกับพริกแกงอะค่ะ ใส่ใบยอนะคะ ให้เพื่อนนะคะ เอาใบยออ่อนๆนะคะ ฉีกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ พักไว้ในลักษณะแบบนี้ค่ะกะทิกล่องนะคะ กล่องละ500 ml นะ คือห่อหมกอะสำคัญที่สุดเลยคือที่กะทินะ ต้องถึงกะทิค่ะ ถึงจะอร่อย กะทิสดอะได้อะจะยิ่งดีมากๆเลย ใช้แต่หัวเน้นๆเลยนะให้เขาคั้นเอาหัวเน้นๆโอ้โหจะอร่อยมากจะเด็ดมากเลยค่ะ เอาค่ะ ของการเพื่อความสะดวกสบายก็เอาตามที่มีอร่อยตามที่มี <laughs> นี่เลยค่ะไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวการจะเอาตัวพริกแกงอะค่ะ กับกระชายนะคะ ไปโขลกเข้ารวมกันให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นะคะ ให้เพื่อนนะคะตำกระชายก่อนค่ะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยเอาพริกแกงแดงลงไปผสมค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เพื่อนนะคะ หาอ่างผสมมาค่ะ ปลาสากค่ะ หรือปลาน้ำดอกไม้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเช็คความเรียบร้อยของก้างปลากันนะคะ นี่โดยการจะใช้มือนะคะ ลงไป ตรวจหาดูนะ หยิบออกค่ะ อันไหนที่เป็นก้างนะคะ หยิบออก คือเขาจะเหลือแบบส่วนน้อยแล้วอะเนาะ เขาไม่ได้เหลือแบบเยอะอะ แต่ก็ยังมีอยู่เพื่อความปลอดภัยเนาะ เราทำให้ลูกเรากิน ทำให้คนในครอบครัวกินเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้เราก็หยิบออกเลือกออกค่ะ เขาก็ไม่ได้แบบว่าละเอียดจนเกินไปนะ เขายังเป็นชิ้นๆปลาแบบนี้นะ เนี่ยการจะใช้แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากการตรวจเช็คนะคะ ก้างปลานะคะ หยิบก้างปลาออก โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ การก็จะมาผสมกันเลยค่ะ โดยการจะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เมื่อกี้ในวัตถุดิบกันไม่ได้โชว์ไข่ไก่นะ <laughs> กันเอามาโชว์ให้ดูนี่เลย ไข่ไก่1ฟองค่ะ ปรุงรสชาติกันเลยค่ะ โดยการนะคะจะใส่น้ำปลาค่ะ รสชาติการก็จะปรุงแบบน้อยนิดมากเลยค่ะ น้ำปลานะคะ สักประมาณ2ช้อนค่ะ เพราะอะไร เพราะในพริกแกงอะค่ะ เขามีความเค็มจากเกลืออยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นกันจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1ช้อน กับอีก นิดนึงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะอาศัยความหวานจากกะทินะคะ จากนั้นนะคะทำการคลุกเคล้าค่ะ ทำห่อหมกทีไรแล้วกันนึกถึงแม่ทุกทีอะกระมังแบบนี้ใช้ไม่ได้นะ แม่การอะต้องเป็นหม้อ หม้อก็ต้องแบบหม้อใหญ่เลยนะ เพราะว่าที่บ้านทำอะทีหนึ่งต้องประมาณ30ห่อขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องปลาช่อนแบบเยอะๆ <laughs> หลายๆตัว หม้อก็ต้องหม้อใหญ่ๆ แล้วก็ใช้แบบไม้พายอันใหญ่ๆเลยนะ ค่ะ กวนค่ะ ใช้วิธีการกวนนะคะ กวนจนแบบว่าหม้อนี่กลิ้งได้เลยอ่ะ ห่อหมกถ้าจะให้อร่อยอ่ะ คือต้องกวนให้เหนียว กวนให้ถึงนะคะ แล้วก็กะทิให้ถึง นี่แหละค่ะ อยู่ที่ความอร่อยแน่นอน ยังถ้าทำแบบนี้ยังไงก็อร่อยค่ะ ห่อหมก กวนจนให้แบบว่าเขาเหนียวเลยนะ กวนกับกะทิอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ การผสมส่วนผสมแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวกันจะมาใส่กะทิกันค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ก็จะใส่ลงไปก่อนครึ่งกิโลเนาะ 500 ml ถ้าเป็นกะทิสดน่ะ เขาจะดีมากเลย เดี๋ยวมาดูกันซิว่าการจะกวนได้เหนียวขนาดไหน มารื้อฟื้นความทรงจำกัน เมื่อก่อนอ่ะ อาการจะเป็นลูกมือแม่ไง แต่กว่าจะได้ทำเนาะ <laughs> โอ้โห ต้อง ลงมือกันตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยนะ กว่าจะได้กินน่ะแหละเย็นน่ะ เพราะอะไรอ่ะ ไหนจะต้องไปสอนมะพร้าว ปอกมะพร้าว เอามะพร้าวมาขูด ไปตัดใบตอง ต้องตากใบตอง ต้องเช็ดใบตอง โอ้โห <laughs> เป็นงานนะถ้าจะทำห่อหมกนี่ที่บ้านนะสมัยก่อนนี่คือแบบว่าเป็นงานยักษ์งานช้างเลยนะต้องเตรียมตัวกันแบบว่าเป็นวันๆอะ ประมาณนั้นเลยแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขนะนี่เลยค่ะแต่อยู่ที่บ้านก็จะใช้ไม้พายนะเป็นไม้พาย อันนี้ไม่มีเราก็ทัพพีนี่แหละค่ะกวนไปค่ะกระมังจะเล็กไปซะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นนะคะว่ากะทิจงเล้งจงเล้งแบบเนี้ยเดี๋ยวกวนไปสักแป๊บเดียวอะค่ะเขาจะดูดซึมเข้าไป แล้วเขาก็จะเหนียวหนึบขึ้นมาเลยนะคะ กวนก็ต้องกวนไปในทิศทางเดียวกันเนาะเขาจะได้เหนียวเร็วขึ้นเนี่ยค่ะเห็นให้เพื่อนๆสังเกตขอบกระมังไว้นะเขายังจะแบบว่าไปโดนขอบกระมังแล้วขอบกระมังยังเป็นแบบฝ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ คือกวนแบบว่าจนให้แบบเหนียวจนแบบว่า ล่อนออกจากขอบหม้อขอบกระมังเลยค่ะ ต้องประมาณนั้นเลยนะถ้าที่แม่กันทำอะนั่งกวนกันแบบว่าเมื่อยแขนอะ นั่นแหละแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาคืออร่อยมากห่อหมกอร่อยเนื้อเหนียวเลยค่ะ แบบนี้นะคะการเปลี่ยนกระมังค่ะเพื่อคนง่ายนะคะคนง่ายคนสะดวกขึ้นค่ะค่ะตอนนี้นะคะการใช้เวลากวนมาสักประมาณเกือบเกือบ10 นาทีได้แล้วนะคะนี่เลยค่ะจะเห็นได้เลยว่าเนื้อห่อหมกนะคะเขาจะมีความเหนียวขึ้นมาแล้วนะคะ พอได้เหงื่อค่ะพอได้เหงื่อ <laughs> ออกกำลังกายค่ะนี่นะคะเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ให้เพื่อนสังเกตดูนะนี่ค่ะเขาเริ่มคนยากขึ้นนะคะแล้วก็จะเมื่อยแขนเร็วขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ถึงแม่การว่าการคงไม่ไหวอ่ะ คือแบบว่า ร่อนออกจากขอบหม้อขอบกระมังเลยอ่ะ <laughs> การว่าของการแค่เนี้ยพอละโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการห่อกันนะคะวันนี้นะคะการจะไม่ได้ห่อแบบใส่กระทงนะการจะห่อแบบห่อใบตองเลยค่ะ ในส่วนของรสชาตินะของการพอดีละที่การเติมทีแรกนะการลองชิมดูแล้วค่ะอย่างนี้มีความหวานความเค็มนะคะ เนื้อห่อหมกกันก็จะเหนียวเหนียวข้นๆขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ ได้แล้วเพื่อนๆมีแรงก็สามารถกวนต่อได้อีกนะคะให้ข้นเหนียวขึ้นมาอีกได้เหมือนกันค่ะ แต่การรู้สึกว่าของการอะ หมดแรงแล้วค่ะ <laughs> หมดแรงจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันเนาะไปค่ะ ค่ะเราจะมาทำการห่อหมกกันนะคะโดยการจะใช้ใบตองค่ะใบตองนะคะเพื่อนๆได้มานะตัดหัวตัดท้ายพับแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดเอากรรไกรตัดตัดตัดให้ได้แบบนี้นะทำเหมือนขนมใส่ไส้อะค่ะ นี่เลย งานประดิษฐ์ประดอยของการก็มาค่ะ นี่ใช้2แผ่นนะคะซ้อนกันนี่เป็นแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ นานมากแล้วที่การไม่ได้ทำแบบนี้เลย เสร็จแล้วการก็ห่อหมกใบยอนะคะ การก็จะใช้ใบยอค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ มากน้อยตามความชอบเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็ตักห่อหมกของเรานะคะ หยอดลงไปค่ะ การจะห่อใหญ่หน่อยนะ จะประมาณ 2 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ วางทับบนใบยอไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ในส่วนของนี่จับให้เพื่อนจับห่อขึ้นมาแบบนี้เนาะ หลายๆคนกันเชื่อว่าหลายๆคนคงห่อเป็นแล้วล่ะ คงห่อกระชับกว่าการแหละ การอะห่อไม่สวยหรอก การออกตัวไว้ก่อน <laughs> แต่การก็อยากทำเนาะ นี่เลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ จับขึ้นมาคู่กันแบบนี้เลย แล้วเพื่อนนะคะ ใช้นิ้วกดค่ะ ตรงส่วนที่ว่าเราจะห่อพับเข้ามานะคะ นี่เลยค่ะ พับเข้ามาฟึบนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ จับเบี่ยงแบบนี้นะคะ ถูกต้องไหม แนะนำกันได้นะคะ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ จะเก๊ๆกังๆสักนิดหน่อยนะคะ ใบตองนะคะ เพื่อนตัดมาถึงปั๊บให้ตากแดดไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ครอบแบบนี้เลยค่ะ มาสิลูก ครอบสิลูก ใช้นิ้วกดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ เตี่ยวของการนะ การก็จะใช้เป็นการใบมะพร้าวของการนะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานเนี่ย เขาจะเล็กไง เลยการจะใช้เป็นใบตองเนี่ยทำเป็นเตี่ยว นี่สายคาด เขาเรียกสายคาด เอาสั้นไปไม่ได้อีก อ่ะ ไม่เป็นไร เอามะพร้าวค่ะ ใบมะพร้าวของการจะเล็กนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ จะแบบนี้ ไม้จิ้มฟันจ้า ทิ่มเข้าไปเลยค่ะ นึกถึงตอนอยู่ที่บ้าน ต้องหั่นไม้กลัดเองอะเนาะ แล้วก็ตัดตกแต่งให้สวยงามค่ะ ปุ๊บ นี่ เป็นอย่างไรเล่า ห่อหมกของการ <laughs> เหมือนอะไรเลยก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะ ห่ออย่าให้เขาเล็ดออกมา ข้างนอกก็เป็นพอเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นี่เลย ไปค่ะ เดี๋ยวกันห่อให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนนึ่งกันเลยค่ะ นี่ต้องทำแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ นี่ห่อหมกของการ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็ห่อห่อหมกปลาน้ำดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงลังซึ้งนึ่งแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นะ เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ห่อนี้สวยที่สุดนะคะ <laughs> ตั้งแต่ห่อมา นี่เลยค่ะ ค่อยๆห่อไปนะคะ หรือเพื่อนๆจะเย็บเป็นกระทงก็ได้ค่ะ เอาตามความถนัดนะคะ ไปค่ะ ไปนึ่งกันเลยค่ะ ห่อหมกนะคะมานึ่งค่ะ โดยการนะคะตั้งน้ำเดือดจัดไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาห่อหมกอะค่ะ มานึ่งกันค่ะ นี่นะคะ การจะใช้เวลาในการนึ่งนะคะ จากน้ำเดือดแล้วอะค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ การจะใช้2ซึ้งนะคะ เดี๋ยวห่อหมกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ สามารถใช้ไฟแรงในการนึ่งได้เลยนะคะ ครบเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ การเปิดฝาหม้อซึ้งแล้วนะคะ กลิ่นดีมากเลยค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าห่อหมกปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้นะคะ ฝีมือการเองค่ะ ข้าวร้อนๆมาเลยจ้า ลองทำกันดูนะคะ ใครว่าห่อหมกทำยุ่งยากหลายขั้นตอนนะคะ ลองวิธีแบบของการเนี่ยค่ะ ลองทำตามคลิปการนะคะ รับรองเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ รสชาติก็ปรับได้ตามความชอบนะคะ เน้นนิดนึงห่อหมกจะให้อร่อยนะคะ คือต้องถึงกะทิต้องกวนให้ได้นะคะ นี่ก็จะได้ออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้ชิมถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นนะ อยากให้แบบว่าได้กลิ่นเลยอะหอมหอมอะหอมจริงๆเลยค่ะ นี่เลยจ้า นี่วิธีการห่อของการนะคะ ง่ายๆแบบบ้านๆเลยค่ะ <laughs> คลิปนี้สวัสดีค่ะ